สวัสดีค่ะ พบกับช่องเกษตรคู่ครัวนะคะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการปลูกผักเคลนะคะ
ปลูกให้มันขึ้นสวย ปลูกให้มันขึ้นงาม ปลูกยังไงนะคะ
เคลเนี่ย ถ้าไปซื้อในห้างเนี่ย
ราคาค่อนข้างสูงนะคะ ขีดเดียว
ตั้ง สี่สิบเก้า บาทนะคะ ถือว่าเป็น superfood อย่างหนึ่งนะคะ ใบมันจะสวยมากนะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีการปลูกกันนะคะ ว่าผักเคลเนี่ยเราจะปลูกอย่างไร ผสมดินอย่างไร ให้ขึ้นงามขนาดนี้นะคะ มาดูกันเลยค่ะ ทีนี้ก่อนที่จะปลูกนะคะ เรามาดูดินที่ใช้ในการปลูกผักเคลที่ให้ขึ้นงามนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ใช้แกลบนะคะ ใช้ขี้เถ้าไม้ยางพารานะคะ หรือดินที่เป็นที่โดนการเผานะคะ พอดีว่าที่สวนเนี่ย ไปทำสวนยางแล้วก็ทีนี้มันจะมี รอย ที่เขาโค่นไม้ยาง แล้วก็มีรากของมันมีเศษกิ่งไม้เล็กๆ เขาก็เผาตั้งเอาไว้นะคะ ทีนี้ดินอย่างเงี้ยนะคะ เราเอามาทำผสมดินปลูกได้ แล้วก็มีมูลวัวแห้ง แล้วก็มีขี้ไก่อัดเม็ดนะคะ ทีนี้สัดส่วนใกล้เคียงกัน อันนี้ถ่าย เทเป็นกองเป็นกองให้ดูนะคะ เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าเข้าด้วยกันค่ะ อันนี้นะคะเป็นต้นกล้าของผักเคลนะคะ ที่เพาะไว้ ได้ สวยงามเลยนะคะ นี่ลองเพาะสีม่วงนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสีเขียวนะคะ
วิธีการเพาะต้นกล้าก็จะเหมือนกับการเพาะผักคะน้าหรือว่ากะหล่ำปลีเนี่ยค่ะ
ส่วนดินอันนี้ผสมตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตามสูตรที่ว่านะคะ เดี๋ยวจะเอาดินใส่ถุงก่อนนะคะ เวลาเอาดินใส่ถุง ถ้าถุงมันใบใหญ่แบบนี้นะคะ เราก็พับเข้าสักครึ่งก่อนนะคะ เพื่อความสะดวก ในการใส่นะคะ ก็ค่อยๆดึงปากถุงขึ้นมานะคะ ใส่ดินสักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของถุง เดี๋ยวทำให้ดูสักสองถุงนะคะ อพอได้สักครึ่งก็ค่อยดึงปากถุงขึ้นมาสักนิดนึงนะคะ ใส่ดินเสร็จนะคะ เดี๋ยวรดน้ำดินนี้ก่อนนะคะ รดน้ำในถุงเพาะนี้ให้ดินมันชุ่มนะคะ เดี๋ยวนี้จะปลูกสีม่วงต้นนี้ นะคะ แล้วก็ ให้น้ำมันซึมนะคะ แล้วก็คว่ำถุง เอามือสอดก็ไปคว่ำถุงอย่างนี้นะคะอ่ามันจะรากมันจะไม่เสียหายนะคะ แล้วก็วางลงไปนะ เสร็จแล้วเอาดิน นะคะ เอาดิน ดึงถุงขึ้นมาสักนิดนึงนะคะ อ่าแล้วก็กดให้แน่นอย่างนี้นะคะ แล้วก็รดน้ำซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ผักเคลสีม่วง เดี๋ยวจะปลูก ปลูกสีเขียวให้ดูสักต้นนะคะ ขยับ หนึ่ง สีเขียวก็เช่นเดียวกันนะคะ เลือกต้นใหญ่ดีกว่า นะคะต้นนี้ดีกว่า ใหญ่สักนิดนะคะเราก็ รดน้ำ ให้ในถุงเพาะ ให้น้ำมันซึมลงไปนะคะ เมื่อน้ำเมื่อน้ำซึมลงไปหมดนะคะ เราก็คว่ำถุงนะคะ แล้วก็เขย่าเขย่า รากมันก็ไม่เสียหาย วางลงไปในถุงนี้นะคะ แล้วก็เอาดินเติมลงไปค่ะ ปลูกเสร็จนะคะ รดน้ำแล้วก็วางในที่แสงรำไรก่อนนะคะ ที่ปลูกแล้วเราก็ใส่ถุงใหญ่ๆหน่อยนะคะ จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนหลายๆรอบ หรือบางคนปลูกในกระถางก็ได้ แต่ว่าต้องใช้กระถางที่ ใบใหญ่ๆหน่อยนะคะเนี่ยใส่ถุงประมาณนี้นะคะนะคะอ้วนใช้ได้เลยแหละนะคะ ผักเคลเนี่ยปลูกแล้วเนี่ยสามารถรับประทานได้เป็นปีๆเลยค่ะ เพราะว่าเวลาเขาจะเอารับประทานเนี่ยเขาไม่ ไม่ไม่ใช้ไม่ใช้มีดไม่ใช้มีดตัดที่ลำต้นนะคะ ใช้ใบนะคะ เห็นที่เขาขายในห้างก็เขาเอาแต่ใบมันนะคะ แล้วก็ก้านมันเล็กน้อยอะยอดมันก็โตแล้วก็จะแตกขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่มันมีแขนงเล็กๆอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไป แช่น้ำยาเร่งรากแล้วก็ขยายพันธุ์ได้เลยนะคะ ใครที่ชอบปลูกเนี่ยนะคะ สามารถปลูกเป็นอาชีพได้นะคะ เพราะผักเคลเดี๋ยวนี้นะคะ เป็นผักที่เขาฮิตกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีเขียว สีม่วง หรือว่ามีหลายสายพันธุ์นะคะ ลองไปหาศึกษาดูนะคะ เพราะว่าผักเคลเนี่ยเป็นผักที่มีโปรตีนเยอะนะคะ
อย่าลืมกดติดตามช่องเกษตรคู่ครัวนะคะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆเกี่ยวกับการปลูกผักสวนครัวง่ายๆด้วยตัวเองค่ะ สวัสดีค่ะ